สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม 99 คืนในป่านะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจได้ครับ หรือคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ แต่ขอไม่หยาบคายนะครับ โอเค อยู่รอด 99 คืน การค้นหาผู้หายไปเด็กๆจะช่วย มันแปลมั่วนะฮะ แปลสลับไปมั่วไปหมด <coughs> มา เล่นกับเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ชื่อ 15Y นะครับ โอเค ก็ยังดีครับ มีเพื่อนเล่นด้วยครับ <laughs> เล่นคนเดียวมันเหงา ในระหว่างนี้เราก็ตัดต้นไม้ไปครับ แล้วก็ เติมไม้บนไฟนะครับ เติมไม้บนกองไฟ เนี่ยต้นกล้าเราเก็บไว้เลยครับ เอาไว้ไปปลูกใกล้ๆสถานที่เราอยู่นะครับ สถานที่ ใช้คำได้แปลกมากเลย <coughs> เวลาผมนึกอะไรออกผมก็จะพูดมันออกมาเลยนะครับ โอเค ผมเอาแค่ต้นกล้านะ ต้นไม้เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลัง เราปลูกตรงนี้แล้วกันนะ โอเค รีบเติมไหมฮะ เติมไม้บนไฟจนกว่าจะถึง 100% ปลูกไว้ฮะ วันที่1ก็ไม่มีอะไรหรอก มันจะไปมีอีกทีก็คือวันที่4นะครับ เพื่อนผมก็น่าจะพอๆกันนะ ฝีมือในการเล่นน่าจะพอๆกันครับ ถ้าคนเล่นเก่งๆเนี่ยเขาจะไปช่วยเด็กแล้ว แต่ผม ไม่ได้ไปช่วย แล้วเพื่อนผมก็ไม่ได้ช่วยด้วย ก็แสดงว่าฝีมือพอๆกันนะ <laughs> อีกอย่างผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยดูคนอื่นเล่นครับ ผมจะ อาศัยทำความเข้าใจกับเกมเองซะมากกว่านะครับ โอเค ตอนนี้แมปใหญ่ขึ้นแล้วนะ บรรยากาศก็ หมอกลงนะครับ เหมือนฝนจะตกเลยอะ เหมือนฝนจะตกในชีวิตจริง แล้วก็ในเกมด้วย <coughs> เดี๋ยวผมทำ YouTube เสร็จเดี๋ยวผมก็ต้องไป อันนี้ต่อ เฮ้ยผมลืมหุงข้าวอ่ะชิบหายแล้ว เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จก่อนแล้วกัน ลืมหุงข้าว โอเคเดี๋ยวเราจะเอา เนื้อกระต่ายไปย่างกินนะครับ ผมชอบเกมนี้นะเกมนี้มันออกแนวเอาชีวิตรอดนะ กลางคืนแล้วครับตอนนี้ โอเค เราต้องการอาหารนะครับ เราไม่อยากจะฆ่ามันหรอก แต่เราก็ต้องมีชีวิตอยู่รอดนะครับ โอ้ยเดินไวเหลือเกิน ผมก็ไม่ค่อยอยากวิ่งนะ วิ่งแล้วหลอดอาหารมันลดไวครับ แต่ตอนนี้เราได้เท้าก็ตายแล้วเดี๋ยวเรา เอาไปแลก ขวานดีนะครับ เหมือนได้ยินเสียงเท้าอะไรบางอย่างนะ คงไม่ใช่ไอ้กระทิงดุหรอก ถ้าใช่มันคงจะวิ่งเข้าใส่แล้ว ปลูกไปฮะ กินสักหน่อยครับ กินให้อิ่ม แล้วก็ค่อยไปทำงานต่อนะครับ โหเรียกว่าทำงาน ใช้คำแปลกแล้ว ใช้ชีวิตเขาเรียกอะไรวะ พูดเหมือนใช้ชีวิตจริงอ่ะ เหมือนอยู่ในเกมเลย เหมือนมีอารมณ์ร่วมกับเกม <laughs> โอเค เพื่อนได้สร้างแผนที่แล้วนะครับ ถือว่า เฮ้ย ก็เพื่อนก็เล่นเป็นอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปช่วยเด็ก จะช่วยเด็กนี่มันช่วยยังไงผมก็ไม่รู้นะ อาศัยคนแบกอะ รอคนมาแบก ตอนนี้มันยังไม่มี ก็เล่นแบบนี้ไปก่อน <laughs> โอเค ผมเอาต้นกล้าแล้วก็ไม้ <coughs> โอเค ตอนนี้เช้าแล้วครับ เป็นวันที่2แล้ว แต่ถ้าไปช่วยเด็กมันก็จะเพิ่มเป็นคูณ5นะครับ อันนี้ครบวันที่5แล้ว โอเค แมปใหญ่ขึ้นแล้ว แรกเลยครับ เอาขวานดีอยู่แล้ว ไฟฉายจริงๆมันก็ น่าสนนะ บางทีมันมีจังหวะที่แบบว่า ไอ้กระทิงดุมันเข้ามาหาเราใช่ปะ เราจะได้แบบว่าป้องกันตัวได้ไง ไฟฉายนี่ก็คือดีอะ แต่ผมว่า ขวานดีก็ดีเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเราต้องตัดไม้เนาะ และอีกอย่างเราเล่นกับเพื่อนแค่2คน ถ้ามีคนเข้ามาสัก5คนเนี่ยผมว่าแจ่มเลย มันมีคนเข้ามาแค่คนเดียวไงก็เข้าใจได้อยู่ เราไม่ได้รู้จักกันเนาะเราจะมาเล่นกับเขาจะมาเล่นกับเราทำไมอ่ะถูกไหม โอเคตอนนี้ผมต้องการ เจอหมาป่ามากเพราะว่าผมต้องการ กระสอบดีฮะมันจะได้ใส่ของเยอะๆไงตอนนี้มันใส่ได้แค่5เนี่ย จัดการเลย โอเค เอาไปแลกเลย ผิวหมาป่า ผมเสียงอาจจะโรยลาหน่อยนะเพราะว่าผมออกกำลังกายมาครับได้เหงื่อเยอะ เหงื่อออกเยอะ ร่างกายมันก็เลยนั่นแหละ ดูโรยๆหน่อย โรยๆคืออะไรวะ ใช้คำแปลกอีกแล้ว บางทีก็งงกับตัวเองนะใช้คำอะไรแปลกๆคำที่เขาก็ไม่ค่อยใช้กัน <laughs> โรยๆตลกตัวเองว่ะ โอเคตอนนี้เราเก็บได้15แล้วก็เจอเบอร์รี่นะครับ จริงๆมันไม่เหมือนเบอร์รี่มันเหมือนองุ่นนะ เพราะว่าเบอร์รี่มันเป็นสีแดงไงอันนี้มัน เป็นองุ่นแต่ว่า ช่างมันเถอะ <laughs> มันเขียนว่าเบอร์รี่ก็คือเบอร์รี่เดี๋ยววะ โอเคเจอหมาป่า กำลังต้องการ อาหาร ผมเอาแค่สเต็กไปแล้วกันนะ อันนี้ผมมีเยอะแล้ว อ้าวเพื่อน เกิดอะไรขึ้นนะ แสดงว่าเพื่อนออกครับ สวยสรุปคือผมเล่นคนเดียวอีกแล้ว ชีวิต โอเคเดี๋ยวเราเอาไป ทำลายฮะ อาจจะได้เหล็กได้อะไรมา เบอร์รี่กินได้เลย โอเค ต้นกล้าเอาเราก็เอาไว้ปลูกนะฮะเราแต่เรา ลิ้นพันไปหมดแล้ว โอเคปลูกไปฮะ ผมจะเล่นไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับจะเล่นแบบนี้แหละ <laughs> ผมไม่ชอบเล่นเหมือนคนอื่นเขานะ ไม่ชอบไปดูคนอื่นเล่นอะไรแบบนี้ ถึงไปดูคนอื่นเล่นบางทีก็จำไม่ได้นะ ผมเป็นคนที่ ขี้ลืม สมองปลาทอง โอเคในระหว่างนี้เราก็เก็บไม้ไปแล้วก็เอาต้นกล้าไปปลูก วันที่2ยังไม่มีอะไรหรอก มันจะไปมีวันที่4ถ้าเล่นคนเดียวผมบอกเลย ผมอยู่รอดได้แค่ วันที่7หรือวันที่8อะเต็มที่ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นเนาะ ก็พอเล่นได้ แต่ถ้าเป็นพวกเกมง่ายๆอะ เกมที่แบบว่า ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องอะไรเยอะอะ ผมจะเล่นผ่าน <laughs> หรือว่าเล่นแบบเกมง่ายๆเลย เกมแนวอิสระแบบนี้ผมจะเล่นได้ เล่นตามใจตัวเองอะ <laughs> เล่นได้ แต่ถ้าเกมแบบนี้ผม ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เฮ้ย เจออะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรวะเนี่ย มันคืออะไรไม่รู้ฮะ แต่เก็บมาแล้ว แล้วเก็บได้แค่ อันเดียวด้วยนะ เก็บอีกไม่ได้ โอเค วันที่3นะครับ ฮะ อะไรวะเนี่ย อ๋อ ตามสีเหลือง อ้าว เป่าเฉย คืออะไรวะเนี่ย <laughs> ผมยังไม่รู้เลยมันคืออะไรเนี่ย แครอท ฮะ อะไรวะ มันใช้ได้ไหมอะ มันคืออะไรวะเนี่ย ผมไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มีบางสิ่งบางอย่างปรากฏขึ้นจากบึง มันก็อยู่เฉยๆดิ เอ้ย มันจะไปไหน อยากรู้มันได้อะไรวะ ก็ไม่ได้อะไร ได้เนื้อกระต่ายเหมือนเดิม คิดว่าจะได้แครอทไง อยู่ไหนวะกบ อ๋อ อยู่ในน้ำ กำลังอยากกินกบเลย กบย่าง เฮ้ย อร่อยนะ กบย่างอะ รสชาติมันก็กรอบๆ หอมๆ ใครไม่เคยกินกบย่างเลย ต้องลองหากินนะ จริงๆผมกินได้หมดอะ ถ้ามันไม่ขมอะ กินได้หมด แต่ถ้าแบบมันขมเนี่ยกินไม่ได้ ผักผมก็กินได้นะ แต่ต้องเป็นผักที่ไม่ขม ผักกาดอะไรเนี่ยกินได้ โอเคครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย